whipping cream จะมี สอง ชนิดนะคะ Dairy กับ Non Dairy วันนี้เราใช้ Dairy ก็คือเป็น whipping cream ที่ทำจากไขมันสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากวัวเนี่ยแหละค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะมีรสชาติอร่อยนะคะ นัวนัวหวานไม่หวานนะคะ ถ้าเราใช้ whipping cream เราจะต้องใส่ไอซิ่งลงไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้มีเทคนิคในการตี whipping cream ด้วยนะคะ ส่วนถ้าเป็น Non Dairy เนี่ย Non Dairy เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของไขมันสัตว์เพิ่มขึ้นมา แล้วเขาก็จะใส่เพิ่มความหวาน เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ Non Dairy ไม่ต้องใส่ไอซิ่งไม่ต้องใส่น้ำตาลใดๆทั้งสิ้น ตีเพียวๆเลยนะคะ รสชาติก็จะออกมาหวานน้อยๆนะคะ Dairy อร่อยกว่า ราคาก็สูงกว่านะคะ แต่ถ้าถามว่าอันไหนใช้ Dairy อันไหนใช้ Non Dairy เนี่ย ก็ดูวัตถุประสงค์นิดนึงนะคะ ถ้าเราทานเอง Dairy ดีที่สุดเพราะอร่อยนะคะ เราได้ไขมันจากสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนถ้าเราทำขาย อ๋อ อีกอันนึงจุดอ่อนของ Dairy เนี่ยก็คือ เขาจะละลายเร็ว เขาจะเหลวเร็ว นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปาดต้องรีบปาดเร็วๆ ส่วนถ้าสมมติว่าเรานำ ทำเค้กเนี่ยค่ะ แล้วต้องนำไปขาย หรือว่าต้องนำไปส่งเนี่ยค่ะ อย่างนั้นเราก็น่าจะเลือกใช้ Non Dairy นะคะ เพราะว่าเขาจะละลายช้าลงนะคะ